หล่อขนาดนี้น่าปั้นนานแล้ว เปิดภาพพระเอกที่ตกแฟนๆได้มากที่สุดนาทีนี้ สาวๆชาวเน็ตลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่า โดนหนุ่มหล่อยูโรยศวรรธน์พระเอกละครเรื่องสามีชั่วคืน ตกหนักมากแม่ จนบางรายบอกหนูโดนพี่ตกกลับจากการเหล่โอปป้าณกรุงโซล กันเลยเรียกว่านาทีนี้แจ้งเกิดเต็มตัวไปแล้วโดยล่าสุดความฮอตของยูโรก็ทำให้เกิดกระทู้หนึ่งที่พร่ำเพ้อไปถึงช่องเจ็ดสีต้นสังกัดของพระเอกงานดีว่า มีของดีหล่อเวอร์วังขนาดนี้ทำไมเพิ่งหยิบมาปั้น ปล่อยเบลอให้เป็นตัวประกอบและพระรองมานานแสนนาน เสียของที่สุดก่อนถกหาสาเหตุกันใหญ่ว่าเพราะอะไรกว่ายูโรจะได้โอกาสเป็นพระเอกหลังข่าว ช่องถึงดองไว้นานขนาดนี้ ตัวอย่างเมนก็เช่น 1. ช่องเจ็ดน้อยคนมากที่เปิดตัวมาพระเอกนางเอกเลย ดูอย่างมิกตัวร้ายตัวสามก็มีกว่าจะได้เป็นพระเอก จะเป็นพระเอกช่องเจ็ดต้องอดทน 2. เป็นยุคที่ปั้นดาราได้ช้ามากยุคที่ต้องไปเป็นนักแสดงตัวประกอบก่อนค่อยปั้น555 3. ออร่ามาตั้งแต่มธุรสโลกันแล้วนะคงได้บทรองก่อนหลังจากนี้ก็คงดันเต็มที่แล้วแหละ ได้ละครบทดีๆทั้งนั้นเราว่าเพชรน้ำงามช่องเจ็ดอีกคนเลยแหละยูโร ถ้ารักษามาตรฐานแบบนี้ไว้ความหล่อฝีมือ ตามรอยไม้ภัทรเดชแน่ปังแต่อย่าส่งไปลงบู๊เหมือนเข้มละอย่าหาทำ 4. หล่อมากค่ะสามีแห่งชาติขอให้มีละครเยอะๆพรีเซนเตอร์เข้ามารัวๆนะคะทั้งใน TikTok YouTube ในเฟซมีแต่คนชม ฝีมือพัฒนาไปเรื่อยๆว่าที่ตัวท็อปตัวพ่อของช่องในอนาคตอย่าปล่อยให้หลุดมือไปเด้อ 6. น้องหล่อมานานแล้วแต่การแสดงก่อนๆยังไม่ค่อยลื่นไหลดีขึ้นมากตอนเล่นบู๊กับเนยปภาดา พอเรื่องนี้หล่ออาร่ามาเต็มการแสดงดีก้าวกระโดดเลยน่าจับตามองมากทั้งพระนางเรื่องนี้พอก็สวยมาก สวยแบบสวยจริงๆเรื่องนี้ละครสนุกด้วยนี่เป็นแฟนคลับยูโรไปแล้วเราว่าเขาหล่อสุดในค่ายอะ อีกคนที่ยังรอดูคือน้องเอิร์ธนั่นก็หล่อสะอาดเหมือนกันขอให้ละครปังๆเรตติ้งในกระทมขึ้นเยอะเท่าตัว รับรองกระแสมาแน่นอนและอื่นๆ สำหรับยูโรยศวรรธน์ทวาปีปัจจุบันอายุ 25 ปีเริ่มเข้าวงการจากการประกวดหนุ่มคลีโอปี 2018 โดยเป็นหนึ่งใน 50 คนสุดท้ายได้รับรางวัลสาขาหนุ่มโสดมีสไตล์หรือเดอะสไตลิชบาเชเลอร์ 2018 ต่อมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสี ผลงานเด่นๆเช่นละครดวงใจขบถและมธุรสโลกัน ก่อนที่จะขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวจากสามีชั่วคืนและกำลังถ่ายทำละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย